แต่งสามีฟ้าแลบสามปีต่อมาไร้เงารูปคู่ เรือนหอเต๋าสโรชาส่อแววร้าง เผยอดีตสุดช้ำไม่ใช่คนดีเลือกเดินทางผิดตั้งแต่อายุ สิบห้า หลายคนอาจจะชินภาพของสาวเต๋าสโรชาในลุคผู้หญิงหวานแสนเรียบร้อย แต่น้อยคนนักที่จะทราบว่าสาวเต๋าไม่ได้เรียบร้อยอย่างที่เห็น ย้อนไป สิบสาม ปีแม่เป็นคนบังคับให้เข้าวงการ เขาก็ไม่ปรึกษาเลย เขาก็คิดว่าการเจอคนเยอะๆ การไปเผชิญโลกด้วยตัวเอง จะแก้ตรงนี้ได้ก็เลยนัดแคสติ้งโดยที่ไม่บอกเรา ตอนนั้นพี่พจน์อานนท์เป็นผู้จัดการ แต่ว่าจะไม่มีตามเหมือนทุกวันนี้ เวลาไปไหนพี่พจน์ก็โทรศัพท์มาบอกตอนเช้าแล้วแม่ก็ไปรับส่ง ซึ่งเราเป็นเด็กความคิดประหลาด คิดวนอยู่ในหัวบอกแม่ว่าไม่ต้องมาแล้วเดี๋ยวหนูไปคนเดียว เพราะรู้สึกว่าถ้าแม่ยังอยู่ด้วยกันแบบนี้เราจะไม่ปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมอื่น วีรกรรมต่อไปที่ทำให้แม่เสียใจนั่นก็คือการหนีเที่ยวตอนนั้น เราจะอยากลองทุกอย่างที่เขาไปกันเลิกกองไปเที่ยวอย่างนี้เลย ซึ่งตอนนั้นอายุประมาณ สิบห้า ปี เมื่อก่อนยังไม่มีกำหนดอายุการเข้าผับ เขาก็พาไปกับผู้ใหญ่ ตอนนั้นรู้สึกว่าอยากรู้อยากลองเรารู้ทุกอย่างเต็มที่แล้ว คือเราจะเป็นอย่างหนึ่ง ถ้าย้อนกลับไปก็จะทำเหมือนเดิม เพราะเราอยากเรียนรู้ทุกอย่าง มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตตอนที่ผู้ใหญ่บอกว่าถ้าเธออยากอยู่ในวงการต่อไป เธอต้องเลิกเป็นนางเอก ตอนนั้นแบบเศร้ามาก ฉันจะไปต่อยังไงดี ด้วยความที่ไม่รู้ของเด็ก เราก็คิดว่าเป็นนางเอกไม่ได้ เราไม่มีอนาคตในวงการแล้ว ตอนนั้นก็หางานทำเป็น พี อาร์ นู่นนี่ แต่ก็มีผู้ใหญ่โทรศัพท์มา แต่ไม่ใช่นางเอกนะ ตอนแรกก็เศร้าหนัก แต่ก็ลองทำดู ก็เหมือนได้เกิดมาอีกครั้งตอนแต่งงาน แต่เงียบมาก คือตอนแรกไม่อยากจัดงาน แต่ว่าอยากจัดให้ยายกับแม่ก็เลยเอาเล็กที่สุดเท่าที่ทำได้ แขกในงานจะไม่เกิน สามสิบ คน ตอนนั้นโดนงอนมาก แต่ตอนนี้หลังจากแต่งงานได้ สาม ปี ก็มีกระแสลือกันให้แซ่ถูกมองว่าความสัมพันธ์กับสามี เบอร์มนตรี สิริชู ผู้บริหาร เจ เอส แอล จำกัด มีปัญหาอะไรหรือเปล่า งานนี้ทำเอาสาวเต๋าสโรชาเลยขอเคลียร์เรื่องดังกล่าวทุกคนได้รู้ถึงสถานะของตัวเอง คนก็ถามว่าผู้เสียใจอะไรหรือเปล่า คือไม่เลยก็ยังโทรคุยกันตลอดทาง เขาก็บอกว่าขอโทษนะเขาทำงานเลยไปด้วยไม่ได้ เราก็บอกว่าไม่เป็นไรเลยมีตัดพ้อ ส่วนใหญ่จะเป็นเซ็งเรื่องงาน หรือไม่ก็ไม่ได้ตัดพ้อไม่ได้มีความหมายอะไร ไม่เกี่ยวกับชีวิตคู่ เพราะว่าชีวิตคู่ราบเรียบไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยก็สัมผัสกันบ้าง เพราะว่าเหนื่อยมากกลับบ้านไม่มีอะไรเลย ก่อนนอนก็จุ๊บกัน ก่อนออกจากบ้านก็บายบายกัน แล้วก็มาเจอกันอีกทีดึกเลย นอกจากปีใหม่ นัดไปเที่ยวกันสักที แต่ตอนนี้หลังจากที่สัมผัส ก็ได้ผ่านไปกว่า สอง ปี แต่เธอก็ยังไม่มีการเอ่ยถึงสามีสุดหล่อและไม่มีการโพสต์รูปคู่เหมือนเดิม จนนี่อาจจะเป็นความชัดเจนที่ไม่ชัดเจนแล้วล่ะค่ะว่ารักของเธอส่อแววร้างแล้ว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ